ยี่สิบไว้
ดูพ่อนิ่มวัดนะคะ
เมตรสิบเมตรยี่สิบ
สีสุกก่อนฮะเม็ดเม็ดยี่สิบแล้วบ่
ดูเดี๋ยวดูก่อน
โอ้วัดเป็นไหมนี่
นี่เด้
เท่าไหร่คะนี่
เมตรสิบห้า
โอ้ สูงแล้วนะ
ความสูงเจ้าเมตรสิบห้า
ดูแม่เขาหน่อย เดี๋ยวเราจะมาวัดส่วนสูงนะคะนี่
นี่เราเมตรสี่สิบ
โอ้แม่นี่ทำไมโตจังเลยน่ะ
เมตรสี่สิบอย่าไปชน
ไปดูรุ่งเรืองหน่อยว่าสูงเท่าไหร่
ดูกี่ไร่นี่ ไร่นี่
ควายป่าคนสวยได้นั่นน่ะ
ขอดูความสูงหน่อยจ้า
เออพ่นนิ่งเลยเนาะ
เมตรสามสิบสอง
โอ้
ถ้าเตี้ยกว่านี้ อืม
น่าจะได้เตี้ยๆหน่อยเนาะ
ได้ล่ะ หางสั้นหรอบ่ อ่าหายแท้ กับอันตาปักใส่กันเลย
เพิ่นจะให้พ่อจับละ ไปอ้อนพ่ออยากไปแล้วนะ แล้วก็มาหาแขนงหน่อไม้ต่อนะคะกับชายใหญ่นี่อันด้านบนอีกลูกน่ะ ก็มีคนมาหาอยู่เรื่อยๆนี่เขาน่าจะขยับลงไปอีกเนาะ เอาอ่อนเกิน นี่นะคะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ โอ้มาทางนี้ก็หมานอยู่นะคะวันนี้ นี่หักก่อน กองไว้โอ้อันนี้หน่อใหญ่มาก นี่ไง อันนี้หน่อใหญ่จริงๆ นี่นะคะโอ้โห นี่ ว้าว สวยๆยังมีอีกนะคะนี่ ยังมีอีกด้านบนนี่ไง อีกสองแขนง นี่หาต้ม อีกด้านบนอีกหนอ เดี๋ยวดูกอข้างหน้าก่อนแล้วก็ค่อยเลาะขึ้นมาด้านบนโอ้ยน้ำแห้งหมดแล้ว ต้องไปหาแถว ใกล้ๆห้วยนะคะมีความชุ่มชื้นนั่นแหละมันโอ้โหหน่อใหญ่ใช่ไหมลูก ว้าวใหญ่มากเลยนะ หักเอาเลยอ่อนๆเลยเด้อนะอุ้ยสอง อุ้ยสามนู่น ว้ามีแต่หน่อใหญ่ๆ ไปกับพ่อเมื่อวานนี้หน่อไม่ใหญ่เท่านี้เด้อ นี่อันนี้นะใหญ่มากเลย นี่ ตัดไอ้ตรงข้าอ่อนๆเด้อลูกเด้อนั่นแหละหักเลย อ่อนอยู่บ่นั้นแน่เอาพาปาดเอา นี่นะคะหน่อนี้ก็เจออีกแล้วค่ะโอ้โหนู่นข้างหน้าก็มีเยอะเลย นี่ได้ละ โอ้ สวยมาก เอาต่ำๆเลยลูกเออนั่นแหละ สอดใส่เลย มันล้นกระสอบก็ไม่เป็นไรให้มันพ้นขึ้นมาเลย นี่นะคะโอ้โหสวยมากเลย แขนงหน่อไม้ นี่นะคะหน่อนี้สวยมากค่ะทุกคน โอ้โหนี่นะคะนี่ อ่อนด้วย อึ๊บนี่ได้ละ นี่หน่อไม้ยาวยาว นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้หน่อจิ๋ว มีปูไหมนี่ เลาะไปทางนู้นล่ะ นี่ไง นี่นะคะหน่อนี้ด้วย เดี๋ยวคุณแม่จะลงไปเอา กอนี้ก่อนที่เคยเอานะคะนี่ มันอยู่ใกล้ห้วยมันเลยออก กี่หน่อแล้วนี่เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีกี่แขนง ไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ มีอยู่หน่อขึ้นจากดินนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแขนงนะคะนี่ นี่ สอง อันนี้ด้วย นี่ โอ้นี่ไงอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปปอกเอาบ้องนะคะนี่ นู่นข้างล่างอีกโอ้โห มีอยู่มีอยู่ มีแต่หน่องามๆ นี่นะคะโอ้โหสวยจังเลยนี่ นี่ได้แล้ว อีกหน่อ นี่ไง นี่ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนไหมอันข้างบนนะ เออได้สองหน่อ นี่นะคะนี่ นี่ โอ้ นี่ อืมอะไรนี่ อะไรตอมตา โอ้นี่ไง นี่ นี่ ว้าดนี่ค่ะกำลังแตกตา นี่นะนี่ กำลังขึ้นใหม่เลย ปล่อยให้ยาวก่อน นี่ไงหนูนี่ โอ้แถวนี้ออกดีเนาะ ยาวซะด้วย นี่ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะไปได้มันแข็ง อันนี้ได้อยู่ นี่ ได้เยอะแล้ว โอ้โหเสียงลมแรงมาก เจอแล้วค่ะนี่ไงสวยมาก โอ้สองสามโอ้หมานมากเลยนี่ สี่ โอ้โหสี่หน่อเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาหักกัน นี่ไงหน่อที่หนึ่งป๊อด นี่นะคะหน่อที่หนึ่ง อันนี้กองไว้ก่อนหน่อที่หนึ่ง โอ้ยอันที่สองยิ่งงามนะคะนี่มามาดู หักยังไงนี่ นี่ นี่โอ้โหใหญ่มากนี่ ไหนอีกที่สามโอ้โหนี่ไงนี่ไง ดูดูบ้อง สวยมาก มันอยู่ในไอ้ใกล้ๆน้ำนะคะมันถึงได้งามป่านนี้นะ นี่ โอ้ยาวด้วยได้เยอะ ได้บ้องนี่แหละนี่นะคะ นี่นะคะหน่อที่สี่ นี่ เราก็จะกองไว้ก่อน อันนี้หน่อที่ห้า นี่ โอ้โหสวยสวยสวย ถ้าได้แบบนี้นี่โอ้สุดยอด หน่อที่หกอยู่ตรงไหนนี่ไง ว้าย กอเดียวก็พอแกงเลยนะคะนี่หมานมากเลยกอนี้น่ะ แล้วก็อ่อนด้วยนี่โอ้โห สุดยอดเลยค่ะมีแต่หน่องามๆ ปาด ถ้าไม่มานี่เสียดายแย่เลยกอนี้นะคะ นี่ เกือบไปนะคะนี่ยังไม่หมด ยังมีอีกนี่ แขนงสวยมากเลยเจ็ดหน่อ ว้าย นี่นะคะเราก็จะกลับกันแล้วค่ะหาทั่วและเลาะแถว ข้างห้วยเล็กห้วยน้อยนะคะ ก็คง เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านไร่นะคะว่าจะได้เยอะขนาดไหน นี่นะคะมาถึงบ้านไร่แล้วค่ะ ได้หนึ่งกระด้งนะคะหน่อไม้ของเรา นี่นะคะเดี๋ยวค่อยแกะนะคะต้ม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ